ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
บางครั้งเส้นชัยหรือจุดหมาย อาจไม่ได้สำคัญไปกว่า การได้ทำในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น วีฟิตมีส่วนประกอบของน้ำนมข้าวที่สกัดจากข้าวกล้องออร์แกนิกสูตรน้ำตาลน้อยกว่า วิตามิน B2 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท แค่ชนะใจตนเอง ก็ชนะทุกบทบาท วีฟิตมุ่งมั่นทุกจุดหมาย
อำพลฟูด
สวัสดีค่ะ มองโลกให้ครบทุกมิติในค่ำคืนนี้อยู่กับดิฉันมัชยากรมีทรัพย์ปรุงค่ะ ทางตำรวจอังกฤษได้จับกุมตัวผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีก 2 คน ในคดีพบศพ 39 ศพในรถบรรทุกแช่แข็ง และได้มีการเคลื่อนย้ายศพที่เชื่อว่าเป็นชาวจีนออกจากรถไปแล้ว ขณะที่ทางการจีนก็ส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมคลี่คลายคดี และสื่อของจีนก็เรียกร้องให้อังกฤษรับผิดชอบในโศกนาฏกรรมครั้งนี้ค่ะ
ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัยอีก2คน เป็นชายและหญิงวัย 38 ปีจากเมืองเชสไชร์เนื่องจากต้องสงสัยว่ามีส่วนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยไม่เจตนา จากเหตุการณ์พบศพ 39 ศพภายในรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์แช่แข็งในเมืองเอสเซ็กซ์เมื่อวันพุธ หลังรถคันนี้เดินทางมาจากเบลเยียม นอกจากนี้ตำรวจกำลังสอบปากคำคนขับรถบรรทุกที่ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม และถูกรวบตัวได้ในไอร์แลนด์เหนือ และเจ้าหน้าที่ยังบุกค้นพื้นที่ 3 แห่งในไอร์แลนด์เหนือ เพื่อตรวจสอบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับแก๊งลักลอบขนมนุษย์หรือไม่ ขณะเดียวกันตำรวจเคลื่อนย้ายศพชุดแรก 11 ศพไปยังโรงพยาบาลเพื่อเตรียมชันสูตรศพ ผู้เสียชีวิตประกอบด้วยชาย 31 คนและหญิง 8 คน เชื่อว่าเป็นชาวจีนทั้งหมด สถานทูตจีนในอังกฤษยังได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปยังเอสเซ็กซ์เพื่อประสานงานกับตำรวจและติดตามข้อเท็จจริง
所，生物曾突居民寥寥无几。
ว่าศพทั้งหมดเป็นพลเมืองจีนหรือไม่
拍摄时，我们无意中看到一个扔在
และกระทรวงต่างประเทศจีนแถลงวันนี้เรียกร้องให้อังกฤษตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลของผู้เสียชีวิตโดยเร็วตลอดจนสืบหาความจริงและลงโทษสถานหนักต่อผู้กระทำผิด
也就是北京时间24 号下午的5点50 分，中国。记者在园区周围看到，
นอกจากนี้หนังสือพิมพ์ Global Times ของจีนฉบับวันนี้มีบทความเรียกร้องให้อังกฤษและชาติยุโรปรับผิดชอบกับภัยพิบัติทางมนุษยธรรมครั้งนี้
仍然 有部分推着大型货车，则只有部分是乌兰，来自世界其他的民众从基地案发处搬在了河边。
และตำหนิด้วยว่าไม่สามารถรักษาคำมั่นที่จะปกป้องไม่ให้มีผู้เสียชีวิต
爱尔兰人在保加利亚注册的，对此事展开行动。被逮捕的货车司机
จากการลักลอบเข้าเมืองลักษณะนี้
20岁英国埃塞克斯。
เกาหลีใต้ได้สละสถานะประเทศกำลังพัฒนาในองค์การการค้าโลกหรือ WTO หลังจากที่เจอแรงกดดันอย่างหนักจากสหรัฐ ขณะที่มีเสียงคัดค้านจากเกษตรกรทั่วประเทศค่ะ
นายฮองนัมคีรัฐมนตรีเกาหลีใต้แถลงวันนี้ว่าคงเป็นไปได้น้อยมากที่ประชาคมระหว่างประเทศจะยอมรับว่าเกาหลีใต้เป็นประเทศกำลังพัฒนาเมื่อคำนึงถึงสถานะทางเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ในเวลานี้และหากชะลอการตัดสินใจสละสถานะนี้ออกไปอีกอาจจะบั่นทอนอำนาจต่อรองของเกาหลีใต้ในการเจรจาการค้าได้ คำประกาศนี้มีขึ้นหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เตือนว่าสหรัฐจะไม่ยอมให้ประเทศร่ำรวยได้รับสิทธิพิเศษจากสถานะประเทศกำลังพัฒนา และต้องการให้ WTO ถอนสถานะประเทศกำลังพัฒนาของประเทศที่เป็นสมาชิกกลุ่ม G20 และองค์การ OECD ประเทศที่มีรายได้สูงตามเกณฑ์ธนาคารโลก และประเทศที่มีส่วนแบ่งการค้าโลกอย่างน้อย 0.5% ซึ่งเกาหลีใต้มีคุณสมบัติครบทั้ง 4 ข้อ ทั้งที่รักษาสถานะประเทศกำลังพัฒนามาตั้งแต่ปี 2538 เพื่อปกป้องภาคการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกข้าว สมัชชาเกษตรกรเกาหลีใต้รวมตัวประท้วงที่ด้านนอกทำเนียบรัฐบาล เพื่อเรียกร้องให้ล้มเลิกการตัดสินใจสละสถานะประเทศกำลังพัฒนา เพราะวิตกว่าการสละสถานะจะทำให้เกาหลีใต้ต้องลดเงินอุดหนุนภาคการเกษตรลงครึ่งหนึ่ง และสหรัฐอาจกดดันให้เกาหลีใต้เปิดตลาดการเกษตรมากขึ้น พวกเขายังเตือนด้วยว่ารัฐบาลจะเผชิญการต่อต้านรุนแรงจากเกษตรกรทั่วประเทศ ปัจจุบันเกาหลีใต้เรียกเก็บภาษีสูงถึง 513% สำหรับข้าวนอกโควต้านำเข้า 49,000 ตันต่อปีจากสหรัฐ และอีก 4 ประเทศ และกำหนดเพดานอุดหนุนสินค้าเกษตรในแต่ละปีที่ราว 11.49 ล้านล้านวอน
ทางด้านรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมญี่ปุ่นได้ลาออกจากตำแหน่งในวันนี้หลังจากที่ถูกสื่อเปิดโปงค่ะว่าเขามอบเงินสดและของขวัญให้กับผู้สนับสนุนซึ่งถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายการเลือกตั้งค่ะ
อิสุ ซุงาวาระรัฐมนตรีการค้าวัย 57 ปีกล่าวว่า
ただいま、安倍総理
เขาได้ยื่นหนังสือลาออกต่อนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะแล้ว
に辞表を提出してまいりました。
หลังจากมีข่าวมากมายเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมืองของเขา
現在私の地元の政治活動に関しまして、
จึงไม่อยากให้รัฐสภาต้องชะงักงานเนื่องจากปัญหาของเขา
さまざまな報道が。
และนายกรัฐมนตรีอาเบะกล่าวขอโทษประชาชนด้วย เพื่อแสดงความรับผิดชอบที่แต่งตั้งนายซุงาวาระ
任命責任は私にあり。
ซุงาวาระต้องลาออกอย่างกระทันหันหลังจากเพิ่งเข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนที่แล้วช่วงการปรับคณะรัฐมนตรี สืบเนื่องจากนิตยสารรายสัปดาห์ชูคันบุญชุนรายงานว่าเลขานุการของนายซุงาวาระมอบเงิน 20,000 เยนในงานศพครอบครัวผู้สนับสนุนในเขตเลือกตั้งของเขาช่วงกลางเดือนนี้
産業行政におきましても、
และส่งพวงหรีดงานศพไปให้ครอบครัวผู้สนับสนุนอีกหลายรายในปีนี้
さまざま懸案が山積をしている中で、こうした自らの問題によって、
และต่อมามีข่าวด้วยว่าสส 6 สมัยคนนี้มีการแจกแตงโมราคาแพงและปูให้กับผู้สนับสนุนในเขตเลือกตั้งเมื่อหลายปีก่อนด้วย
この経済産業行政、あるいは政府全体の審議の課題が
ทำให้เขาต้องถูกซักฟอกจากสภาผู้แทนราษฎร
止まってしまう、こういったことは私の方にはございません。
ตามกฎหมายเลือกตั้งญี่ปุ่น ห้ามไม่ให้นักการเมืองบริจาคเงินสดและสิ่งของให้ผู้สนับสนุนในเขตเลือกตั้ง
したがって、このことを重く受け止めまして、先ほど。
เนื่องจากเข้าข่ายการซื้อเสียง แต่อนุญาตให้มอบเงินด้วยตนเองในพิธีต่างๆ เช่นงานมงคลสมรสและงานศพ
ยังคงมีฝนตกหนักและน้ำท่วมในจังหวัดทางภาคตะวันออกของญี่ปุ่นในวันนี้ค่ะขณะที่พรุ่งนี้ก็คาดว่าจะยังคงมีฝนตกหนักในหลายๆพื้นที่ที่ยังไม่ฟื้นตัวจากผลกระทบของพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสเลยค่ะ
สำนักงานอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่ามีฝนตกวัดได้ 85.5 มิลลิเมตรในเมืองคาโมงาวะ จังหวัดชิบะภายในเวลา 1 ชั่วโมงช่วงเช้าวันนี้ และวัดปริมาณฝนได้ 215 มิลลิเมตรในเมืองโอตากิภายในเวลา 12 ชั่วโมงจนถึงช่วงเที่ยง รวมทั้งคาดว่าจะมีฝนตกวัดได้ 180 มิลลิเมตรในช่วง 24 ชั่วโมงจนถึงเช้าวันเสาร์ในภูมิภาคคันโตและโทโฮคุ และอีก 150 มิลลิเมตรในภูมิภาคโทไคและโคชิน รวมทั้งเกาะอิสุด้วย เจ้าหน้าที่เตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมและดินถล่ม โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากพายุไต้ฝุ่นก่อนหน้านี้ และประชาชนราว 60,000 คนได้รับคำสั่งหรือคำแนะนำให้อพยพออกจากพื้นที่ ขณะที่บริการรถไฟระหว่างกรุงโตเกียวและสนามบินนาริตะต้องหยุดชะงัก หลังจากรางรถไฟถูกน้ำท่วม และเที่ยวบินเกือบ 20 เที่ยวที่กำหนดลงจอดในสนามบินนาริตะต้องเปลี่ยนไปยังสนามบินอื่นแทน จังหวัดชิบะเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นฮากิบิสเมื่อเกือบ 2 สัปดาห์ที่แล้ว หลังพายุฆ่าชีวิตประชาชนกว่า 80 คนในหลายจังหวัด
มีนักท่องเที่ยวแห่กันไปชมความมหัศจรรย์ของโขดหินยักษ์อูลูรูของออสเตรเลียเป็นวันสุดท้ายในวันนี้ค่ะ หลังจากที่พรุ่งนี้จะเป็นการปิดพื้นที่อย่างถาวร เนื่องจากชาวพื้นเมืองได้ออกมาแสดงความไม่พอใจต่อนักท่องเที่ยวที่ไม่เคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาค่ะ
นักท่องเที่ยวจากทั้งในและต่างประเทศหลั่งไหลไปชมทัศนียภาพบนโขดหินอูลูรู ในเขตทะเลทรายของเมืองอลิสสปริงส์ในรัฐนอร์เทิร์นเทริทอรีทางภาคเหนือของออสเตรเลียในวันนี้ โขดหินยักษ์สีแดงตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติอูลูรูคาตาจูตา ซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลก มีความสูง 348 เมตร และเส้นรอบวงที่ฐาน 9 กิโลเมตร แต่เนื่องจากในช่วงเช้า สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย มีลมกระโชกแรงทำให้ต้องปิดไปช่วงหนึ่งก่อนจะเปิดให้นักท่องเที่ยวปีนโขดหินได้จนถึงช่วงบ่าย สร้างความดีใจให้กับคนที่เข้าแถวรอยาวเหยียด หลังจากนั้นในเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติได้ปิดทางเข้า และตั้งป้ายแจ้งปิดพื้นที่อย่างถาวร ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม ตามมติของคณะกรรมการของอุทยานแห่งชาติอูลูรูคาตาจุตาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว และตัวแทนชนเผ่าพื้นเมืองอานังกูที่เป็นเจ้าของพื้นที่ออกมาร่วมแสดงความยินดีกับการปิดสถานที่ในครั้งนี้ หลายสิบปีที่ผ่านมามักมีปัญหาว่านักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามป้ายคำเตือนที่เขียนว่าโปรดอย่าปีน ซึ่งเป็นการไม่เคารพต่อธรรมเนียมของชนพื้นเมืองที่ถือว่าโขดหินยักษ์นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ข้อมูลล่าสุดในปี 2558 มีนักท่องเที่ยวไปยังโขดหินอูลูรูราว 300,000 คน และมีนักท่องเที่ยวเกือบ 16.2% ที่ปีนขึ้นไปบนโขดหิน
และนี่คือทั้งหมดที่มิติโลกนำมาฝากคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้ค่ะ ติดตามกันได้ใหม่เช่นเคยทุกคืนวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ